สวัสดีครับ ตอนนี้อิหร่านก็ยังเงียบ ยังไม่มีการโจมตีอิสราเอล แต่ก็มีข่าวว่าอิหร่านสั่งปิดน่านฟ้าแล้ว อิหร่านก็คงต้องลุ้นการเลือกตั้งของสหรัฐเช่นกัน ถ้าเราสังเกต อิหร่านไม่กล้าหักกับสหรัฐ ดูภายนอกแล้วอิหร่านดูพูดเก่ง เป็นศัตรูกับสหรัฐ แต่ว่าความจริง อิหร่านยังต้องพึ่งพาสหรัฐในการเอาตัวรอด เอาตรงๆพวกคอมมิวนิสต์เผด็จการ มักจะสร้างวาทกรรมต่อต้านสหรัฐกับตะวันตก แต่ว่าความจริงยังต้องพึ่งพาสหรัฐ ตัวเป้งๆอย่างรัสเซียกับจีน ก็ค้าขายกับสหรัฐกับตะวันตก เก็บดอลลาร์เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ ส่วนตัวน้อยๆเวเนซุเอลากับคิวบา อันนี้ก็ต้องพึ่งพาสหรัฐไม่ให้คว่ำบาตรหนักกว่าเดิม อย่างสินค้าส่งไปขายที่ไหน ก็ส่งไปขายสหรัฐหนีไม่พ้น เวียดนามค้าขายกับสหรัฐกับยุโรป มันก็หนีไม่พ้น ส่วนคอมมิวนิสต์ตัวเล็กๆอยู่ห่างไกล สหรัฐก็บริจาคเงินช่วยเหลือให้ เป็นเงินให้ฟรีก็เอานะครับ ไม่เห็นรังเกียจดอลลาร์ด้วย อยากได้ด้วย ไม่ต่อต้านเงินดอลลาร์ อิหร่านก็เหมือนกัน ยังเก่งๆ จะโจมตียังต้องแจ้งให้กับสหรัฐทราบ สหรัฐก็เลี้ยงไว้ยังมีประโยชน์ ฉากหน้าดูแข่งก้าว ฉากหลังเราไม่รู้ว่าคุยกันอย่างไร สรุปตอนนี้ยังไม่มีอะไร แต่ว่าอิสราเอลก็น่าจะพร้อมเหมือนกัน อิหร่านพร้อมโจมตีพร้อมลงหลุมหลบภัย ถามว่าพร้อมรับมือกับอิสราเอลไหม ก็ไม่น่าจะพร้อมเท่าไหร่ จากครั้งที่แล้วอิสราเอลส่งเครื่องบินโจมตีอิหร่านแบบเลือกเป้าหมายตามสบาย มีผู้ชมถามว่าถ้าอิหร่านมี su สามสิบห้า จะสู้อิสราเอลได้ไหม หรือว่าอิสราเอลจะกลัวอิหร่านไหม คำว่ากลัวไม่มีอยู่แล้ว อิสราเอลมีอะไรที่พิเศษอยู่ในตัว เราไม่รู้หมดเกี่ยวกับอิสราเอลอยู่แล้ว ดูเหมือนอิสราเอลไม่ดุดันแต่ว่าจิตใจต้องยอมรับ อันนี้แอดมินก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน เหมือนอิสราเอลมีพลังงานบางอย่าง นอกจากความฉลาดแล้ว เรื่องจิตใจก็มีส่วนทำให้อิสราเอลอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ แม้คนยิวในตำนานไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร ไม่ได้มีอารยธรรมสูงส่งระดับตำนาน ออกจะดูอ่อนแอด้วยซ้ำ แต่ว่าปัจจุบันอิสราเอลมองข้ามไม่ได้ ไม่มีมากลัวอิหร่านอยู่แล้ว ถ้าสหรัฐไม่ห้ามไว้ อิหร่านจะเละยิ่งกว่ากาซา กับคำถามที่ว่าถ้าอิหร่านมี su สามสิบห้า จะสู้อิสราเอลได้ไหม ก่อนอื่นต้องรู้ว่า su สามสิบห้า มันเป็นเครื่องบินขับไล่ หน้าที่คือขับไล่ต่อสู้กลางอากาศ มีอุปกรณ์เฉพาะก็คือ เรดาร์ เออร์บิส อี ที่อ้างว่าสามารถตรวจจับเครื่องบิน stealth ได้ ฉายาของ su สามสิบห้า คือนักล่าเครื่องบิน stealth เรดาร์เป็นแบบ passive ก็คือรุ่นเก่า รุ่นใหม่ๆที่ใช้กันคือ Active Radar ข้อเสียของเรดาร์ su สามสิบห้า ก็คือมันแจมได้ง่าย ตามทฤษฎีมันตรวจจับได้ไกล สี่ร้อย กิโลเมตร แต่ว่าเครื่องบินปัจจุบันมันมีระบบแจมนะครับ ซึ่งเรดาร์แบบ passive ของ su สามสิบห้า มันต่อต้านไม่ได้หรอกครับ จอมันจะดำ จึงเป็นเหตุผลที่สหรัฐหรือว่าเครื่องบินสมัยใหม่ หันมาใช้เรดาร์แบบ active หรือว่า อี เอส เอ เรดาร์ระยะตรวจจับแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่ว่าแจมไม่ได้ชัดแจ๋ว ผู้ชมก็ลองคิดเอานะครับ su สามสิบห้า เรดาร์ตรวจจับได้ สี่ร้อย กิโลเมตร แต่ว่าโดนแจมจอดำกับ f สามสิบห้า ตรวจจับได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่ว่าชัดแจ๋วแจมไม่ได้ ผู้ชมจะเลือกอันไหนนะครับ ปัจจุบันรัสเซียพยายามหาเรดาร์แบบ อี เอส เอ มาใส่ให้กับ su ห้าสิบเจ็ด เพิ่งได้มาจากจีนเมื่อไม่นานมานี้ ถ้าเรดาร์ของ su สามสิบห้า ดีจริง รัสเซียจะเปลี่ยนทำไม ไม่ต้องถามว่า su สามสิบห้า เจอกับ f สามสิบห้า จะเป็นอย่างไร su สามสิบห้า ไม่รอดนะครับ ถ้า su สามสิบห้า ดีแล้ว รัสเซียคงไม่ดิ้นรนไปสร้าง su ห้าสิบเจ็ด คิดแค่นี้พอแล้วละครับ และผลงานของ su สามสิบห้า ในยูเครนก็บอกได้ดี su สามสิบห้า ไม่ใช่เครื่องบินโจมตีภาคพื้น จะเอาไปบุกอิสราเอลก็ไม่ได้ มันบินไปไม่ถึงไม่มีอาวุธ ลองคิดดูนะครับ จะเอา su สามสิบห้า แบกถังแก๊สแฟบ สามพัน ไปโจมตีอิสราเอล มันเป็นไปไม่ได้ รัสเซียไม่มีอาวุธโจมตีภาคพื้นแบบเทพๆ เราเห็นในยูเครนมาแล้ว ไปโจมตีก็ไม่ได้ ถ้าเอา su สามสิบห้า บินขับไล่เครื่องบินของอิสราเอล ก็จะโดนแจมจอดำอีก อิสราเอลเคยแจมเรดาร์เครื่องบินของซีเรียจอดำทั้งหมดมาแล้ว และก็จัดการร่วงแบบราบคาบ ในยุทธการหุบเขาเบกาอา และก็เป็นตำนานมาแล้ว นี่เป็นเหตุผลนะครับ ที่อิหร่านไม่ส่งเครื่องบินบินขึ้นเลย ถ้าอิหร่านได้ su สามสิบห้า มา มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก แค่จะทำให้อิหร่านดูดีขึ้นนิดหน่อย su สามสิบห้า มันดีกว่า เอฟ สามหนึ่งสาม อยู่แล้ว ได้แค่นั้นแหละครับ